ตอกได้ลูก
ครับ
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 มันคือบอกครับกับพอปะ
ข่อยก็เริ่มง่องกับหลานแล้วแต่ละ
มาที่แรกๆบืนพอพาไปซื้อตุ๊กตาบาร์บี้
ซุมือนี่เลยบัด
อยากได้ปืน ปืนว่าปืนธรรมดาดิสา
ปืนหยัง
ปืนแก๊ป
มีงบัด
มือหนึ่งกูกำลังนอนหลับหลับอยู่ยางมาหอดพ่อจ๋าปังปะนะกูจนสะดุ้งดุ้งขึ้นมาเนาะ ว่าไม่ยังล่ะสนอกเขาว่าเป็นเขาว่าท่วงคานี
เออ สรุปแล้ว
ลูกยิงปืนใส่ เอาอีหลา
ครับ
ตัวแฟนมาจังไหน
ติงติงติง ตัวแฟนว่าจึงได้ จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทั้งบ้านจังได้เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาอย่างน้อบางใจ ถ้าบ่หรือตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อตัวแฟนมาจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทั้งบ้านจังได้ เอางานบังหน้าแม่นบ่หรือเอาอย่างน้อบางใจ ถ้าบ่หรือตนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ ตัวลูกว่าจังได้ จึงไล่มากินเหล้าทุกวัน ในยามพอนั่งกินกันพ่อบอกลูกคนนี้จังได้ เอาพ่อแม่บังหน้าแม่นบอ หรือเอารุงอดบังใจ ถ้าบอหรือโดนอาย ก็ยานยายสาแน่เด้อเอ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 อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ตีตัวลูกว่าจังไหนพ่อบ่เคยกินเรา
เออ
พ่ออาบเอา
ว้า
ซื้อเลขเบิร์ดเท่าใด
เบิดเจอเบิดหัน บ่เจอแตะนัดดนตรีกูบอกเลย
ไม่อยากบอกหลานดอก หลานว่าซื้อเลขมาเท่าไหร่เจ๊ ติดลบหกพันสองลูก
ตัวพ่อว่าจังได้ ไปหาสาวมินทุกวัน เวลาเรานั่งข้างกันลูกตัวพ่อทางบ้านจังได้ เอาปะอ่อนบังหน้าแม่นบอ หรือเอาโบนัทวันบังใจ หันบอลวดโตนพ่อก็ได้ เห็นใจพ่อนกแน่เด้อ พ่ออยากได้ลูกสาวบ่หันอยากได้ลูกชาย
กะหนูอยากเป็นผู้ชาย
เอา
สิให้เฮ็ดจังใดและพ่ออ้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 อ
เดี๋ยว
มันก็เถียงกูดิสา
พอ เออ เริ่มเถียงพ่อแล้วถ้าจะ
บูป้าบูหมนไปทั่วทิพย์ทั่วแดนแม่สู
จะไหนจังร้องหยอกกันพ่อกับลูกร้องว่านี่ครับต้องร้องที่สั่งสรรค์ก็นั่น
สวักละหลอกจังไหน
เงินออกเมื่อใด
ยายสายายสา
ฮะ
เบิกเงินพอหนูเท่าใด จึงลอยมาทวงทุกวัน ในยามเราเบิกทุกวัน
พ่อก็นาบูดไซ
เอาละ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 
ไม่ยังบัน
เอาละ ไปไปถ่ายรูปอีละ
ยายสา
เจ๊ง
พ่อขี้ที่สำใด
ว้า
บ่ค่อยอยากให้เบิกล่วงหน้าปานไหนดอก
เป็นยัง
ส่วนส่วนหลายซุ่มเบิกล่วงหน้า
เป็นจังไหน
มันหลอยลง
นี่เจ้าคือท่านข่อยวะ ข่อยว่าสิเบิกสี่หมื่นละสิไปเลยเลย
<laughs> อย่าหาใส่ไม่มึงเบิกหลายปานนั้น ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อนะครับผม ว่าจะกระเป๋าพอกระเป๋าลูกลงหน้าลงหลังอยู่
เออจะได้กลับไปกระเป๋าข่อยบัดนี้
ครับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆกันแล้วกันครับทุกความหักความแพงนะครับความหักความเมตตาจากแฟนๆนะครับผมขอตัวพี่น้องหลายๆนะครับเลนเลทมาหนึ่งชั่วโมงนะครับปกติเราทำการแสดงสามทุ่มวันนี้เฮามีกลุ่มเปิดก้อนเนาะนะครับผมเข้าใจ
ค่ะ แม่นค่ะ
สถานการณ์ได้พี่น้องได้นะครับผมฝากน้ำแนผลงานเสียงพี่หงนกพงศกรครับเอาช่วงนี้เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานำภาพพี่น้องมวลซึนกันต่อกับคอนเสิร์ตช่วงที่สองของรายการจากนั้นพบพ่อนกพงศกรน้องอ๊ะอายสกุณาพรในช่วงลำเลืองตอกก่อนทำนองก่อนแกนอยู่เป็นหมู่กันเด้อพี่น้องเด้อ